สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคดค่ะเฮ้ยอเอ้ยถามเนี่ยเป็นยังเพื่อนคือพวกปลูกต้นเดียวเป็นยังคือแบบเปนเพื่อนตายขนาดเฮืยอยู่อะ <wounds> <paying ula> เลย <aud apl ians> ทุกคนดูสิคะเราไปทำกิมจิค่ะนี่ค่ะ <expedition> อ <Muslim>? ันนีู้่ากอลาอม่อออ่ามเี่ยพี่สาไม่ชอเอามารีเข็มชนยอะ นี่นี่มอกก็ชิคะโฮยโฮานะ,ะแล้วก็ชิงกูยาชักจอยโยฮานะโอเค okay. สวัสดีค่ะพบกับช่องสภายเกาหลีบา้านเกีหยนนะคะทุกคนคะวันนี้เอาวันนี้นะคะเป็นเทศกาลชูช็อกค,ค่ะหยุดตั้งแต่วันที่9นะคะจนถึง12นะคะ,ะที่ประเทศเกาหลีเป็นวันหยุดยาวค่ะร้านอาหารก็หยุดเหมือนกันนะคะแล้ววันนี้ เรก็ถ่ายคลิปช่วงวันหยุดนะคะทุกคนตู้เย็นมันมาแล้วอะตู้เย็นเสียงดังมากเลยต้องขออภัยด้วยนะคะได้ยินไหมคะเสียงเหมือนฝนตกค่ะเหมือนใครทอดไข่เหมือนใครทาอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ,อดทนฟังซอปแป๊บนึงนะคะแล้วก็จะมีเสียงดังนิดนึงค่ะก็คือว่าเสียงดังอะ ก็คือว่าวันนี้นะคะเป็นวันหยุดเทศกาลชูชอกนะคะเป็นวันไหวพระจันทร์หยุดยาวและซอนะคะจะไปเก็บผักกับพี่ค่ะเมื่อวานพี่เก็บผักมาให้นะคะเพื่อนดะคะเพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อนของซอนะคะเป็น f c ของซอด้วยค่ะแล้วก็เก็บผักมาให้แล้ววันนี้ก็มีเก็บผักกันอีกรอบนึงนะคะเก็บมาให้ไม่ยากทำกิมจิค่ะวันนี้ซอก็เลยจะไปเก็บกับทุกคนนะคะเพราะว่าวันหยุดค่ะซอไม่มีอะไรทํานะคะวันนี้จะออกไปข้างนอกค่ะทุกคนออกไปที่ ส่วนผักของพี่นะคะจะไปช่วยพี่ถอนผักค่ะแล้วก็เจ้าผักกลับมาให้ไม่ยานะคะทำกิมจิด้วยค่ะยังไงบยางไซยมาสวัสดีนะคะสวัสดีคนไทยสวัสดีค่ะอบคุณค่สวัสดีค่ะววคะ่ะแม่กับพี่ชินนะคะก็จะไปส่งซองค่ะ แต่โซบอกแม่กับพี่ชินจะไปส่งแล้วก็จะกลับนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะกลับเมื่อไหร่นะคะแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปนั่งตัดทักที่นู่นนะคะเดี๋ยวอยู่สักพักแล้วค่อยจะกลับค่ะนะคะทุกคนออกมากันแล้วนะคะตอนนี้พี่พี่ก็ทํางานอยู่ที่สวนะค่ะกับเพื่อนๆนะคะสนุกคะโซนานๆจะได้ออกมาทีนะทุกคนรู้ไหมอือโซกับพี่สาวนะคะบ้านอยู่ใกล้กันมากแต่ไม่ค่อยได้มี แต่ไม่ค่อยอมีคนถามนะคะเป็น f อฟซใหม่ๆหที่ถามว่าโซกับพี่สาวโซจริงๆหรือเปล่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะทุกคนคะ่ะแล้วก็อยู่บ้านใกล้กันมากแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันนะคะเพราะว่าทุกคนแบบยุ่งมากๆเลยนะคะยุ่งมากแล้วก็วันว่างไม่ตรงกันนะคะจริงแล้ววันนี้ก็เทศกาลชูช็อปใช่ไหมโซว่างพอดีแต่พี่โซไม่ว่างนะคะพี่โซก็ไปเก็บผักต่อนะคะไปทํางานสวนต่อโซก็เลยจะออกไปเก็บมาทำเก็บมาให้แม่ยาทำก จีด้วยคะ่ะแม่ชอบมากนะคะ,คคะแตบบ่กินจีคือลูกค้าแบบกินแบบอินเดียคะ่ะอร่อยอร่อยมากเดี๋ยวพาทุกคนไปเอามาทำกินจีนะคะ่ะทุกคนพี่ซอนะคะแม่ของพี่ซอนะคะก็เป็นพี่สาวของแม่ซอคะ่ะซอก็จะเรียกว่าป้าพวกเราโตมาด้วยกันนะคะบ้านอยู่ติดกันเลยะคะ่ะอยู่ติดกันเหมือนบ้านแฝดแล้วทุกคนเคยเห็นบ้านแฝดไหม บ้านแฝดที่แบบสร้างหลังนี้แล้วก็สร้างหลังที่สองคือแบบติดกันคือเดินไปแค่ก้าเดียวก็เป็นบ้านพี่อะค่ะเราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะก็เหมือนเป็นพี่จริงๆไปเลยอะค่ะทุกคนนอนด้วยกันเล่นด้วยกันไปเรียนด้วยกันนะคะทําทุกอย่างด้วยกันแล้วก็มาเกาหลีก็ยังมาเจอกันอีกนะคะแต่ว่าพี่ซอมาเกาหลีก่อนซอคะ่ะพอมาเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็ชวนซอมาอะไรอย่างงี้นะคะชวนซอมานานแล้วแต่ซอก็ไม่มานะคะช่วงอยู่เมืองไทยก็มีแฟนแนละ้วก็ไม่ได้มาแต่พอแบบ เล่ากาแฟนะคะก็ก็เออเล่ากาแฟดูดิทุกคนเสียงพูดห้ามพูดเสียงดังที่ชินฟังภาษาไทยเรื่องเร็วเขาลากเวะทุกคนพี่ชินทำหน้าทำตาแบบนี้ค่ะไม่ต้องพูดอะไรแม่ถามอยู่ข้างหลังอะไรมีอะไรฉันอยากฟังนี่ชิกตอนนี้พูดอยู่เวะแหวะอะไรเหรอเออทำไมหัวเราะกัน พี่ชินไม่ต้องพูดอะไรมากพี่ชินมองคอบแบบนี้นะคะมองไงล่ะมองให้หางตาค่ะรูะ้เรื่องนะคะค่ะทุกคนนั่นแหละแต่พอซอแบบเลิกกับแฟนใช่ไหมซอก็อยู่บ้านกับแม่ซอสองปีนะคะหาอยู่บ้านกับแม่ร้อยสองปีแล้วพีก็เลยบอกมาเธอมาเกาหลีอืม,มาเกาหลีมาเธอเออชื่อชั้นอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยมาแล้วพีก็โอ้โหเป็นแม่สื่อไม่ชักนะคะให้แบบว่ารู้จักกับพี่ชินไม่ยากนะคะนั่นแหละค่ะ แนะนำให้รู้จักกันแบบดันดันคือสุดยอดเลยค่ะจนนั่นแหละค่ะจนเราได้มารักกันอย่างนี้นะคะ ความรักไม่ได้เกิดแค่ซอกับพีชินนะคะความรักเกิดจากคนรอบข้างค่ะทุกคนเกิดจากคนรอบรอบข้างที่มองว่าดีแล้วเหมาะสมกันแล้วเธอควรจะแต่งงานกับคนนี้อามากินข้าวนะคะซอมาอยู่กับพีซอก็ไปเรียกซซมากินข้าวด้วยทุกวันเลยไม่ยากนะคะไปเอิญทุกมือทุกคนปกติผู้ชายจะไปเรียกผู้หญิงมากินข้าวใช่ไหมคะไปชวนผู้หญิงมากินข้าวด้วยใช่ไหมคุณไปกินไปกินข้าวกับผมนะอะไรอย่างเงี้ยก็มาชวนใช่ไหมไม่ใช่ทุกคนไม่ยากไปเรียกค่ะเพราะว่าลูกชายขี้อายนะคะแม่ไปเรียกซอทุกวันเลย ะะเดินมาเลียกซกินข้าวที่บ้านด้วยทุกวันแล้วก็นั่นแะคะถามจี้เมื่อไรจะแต่งงานเราแต่งงานกันเถอะนะเราแต่งงานกันเถอะนะยูแบบนี้นะคะด้วยความอันนี้สอจะเล่าแบบรวดรวดเร็วๆเลยนะคะเพราะว่าใกล้จะถึงบ้านพีแล้วนะ <c oughs> อันนี้สาหรับเิบซีใหม่ที่เข้ามานะคะบางคนก็ยังไม่รู้ที่ไป อยากได้เราขนาดเนี้ยปกติผู้ชายใช่ไหมคะจะผู้ชายเข้าหาเยอะๆใช่ไหมแต่อันนี้คือผู้ชายเข้าหามากไม่ได้เพราะว่าขี้อายนะคะให้พ่อให้แม่มาแล้วพ่อกับแม่ก็แบบชอบนะคะชอบมากก็เลยแบบเป็นรวมกันเป็นทีมส่งตัวแทนมาเป็นแม่ย่าแม่ยายาก็มาตามซะทุกวันเถอนะเถอนะเถอหน้ๆๆอยู่แล้วก,วก็เราก็ได้มารู้จักกันนะคะแล้วก็มาลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็รักกันแล้วก็คบก,กันนะคะความรักเกิดจากคนสองคนไม่ใช่นะคะทุกคนครั้งเนี้ยความรักของสอง เพ่ตัดสินใจนะคะผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนะคะเชียร์ค่ะโอเคค่ะทุกคนถึง<อ>แล้ว <laughs> <laughs> เห็นไหมพูดแป๊บเดียวพูดเร็วด้วยนะคะเ<อ>พออราะซอแบบไม่อยากให้แบบว่าให้ฟังนานๆนะคะ<อ>พออร,รา<น>ะซเคยเร่าเลยอยากก็ถึงบ้านพี่สาวแล้วด้วยจะต้องทําเวลาค่ะทุกคนค่ะตอนเย็นโซนมีมนักกินข้าวกับเพื่อนพี่ชินอีกนะคะอยู่แถวนี้ก็ฟินแล้วทุกคนคะ แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วอ่ะธรรมชาติภูเขาแล้วก็สวนนะคะบ้านคนสมัยก่อนถึงแล้วโอเคเปิดกระจกดูข้าวโพดดีกว่าข้าวโพดที่เขาปลูกไว้ให้วัวกินนะคะปลูกไว้ให้วัวกินเราเคยถามว่าแล้วคนมากินได้ไหมพวกเขาก็จะบอกว่าคนกินได้แต่ว่าข้าวโพดของวัวจะไม่ค่อยอร่อยนะบอกแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่จะให้วัวไว้ทาอาหารเม็ดให้วัวค่ะเยอนะเนาะ ไม่ยากไม่ยาพี่สาวจ้ามาถึงแล้วจ้า <What? S 1> เอาของไปฝากพี่ก่อนนะคะแล้วก็เอาไปฝากหลายคนเลยมีไก่มีไก่ฝากเพื่อนฝากเพื่อนด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อวานเพื่อนก็เก็บผักมาให้ไม่ยานะคะแม่ก็เลยบอกว่าเอาไก่ไปฝากเพื่อนด้วยเป็นการขอบคุณแล้วก็ไข่เดี๋ยวบเซนถืออันนี้ดีกว่าป้าปถือไข่ อ๋อค่ะแล้วก็ขายไปด้วยจา้าโบยายเรากับมะเล่นน้ำแล้วก็บเบือ่อมื้อนี้วันหยุดแต่ว่าบุสวัสดีเอฟซีทางบ้านหน่อยค่ะทําอะไรคะขายแบบลดแล้วเท่าใด้นะอเอ้ยว้าเป็นแต่แซ่บแท้เหลือลายอยู่วะเย็บนิดหน่อยนี่ของยายเข,ขาต้งองแยกนะหมออ,อันนี้แยกเอาเม็ดออนออกกันมอ วต้องเลือในขนาดตึงหเขาขนาดตึงๆอู้คำนี้ไป่ได้ยินโดดละในตึงๆอ้วนในตึงๆเขาเอาในแหลไปหกระดาเลยเนาะมันบอกเขาขายในเฟรนโละหมื่นซองผิดหาอทุนห่าเฟรนโปีนี้ผักแพงเด้อมีแต่แนี้ยเานั้วมาเี้ยงาเรโ้มาใช้เอามา คยอันนี้ข้อจังมาอจมาก็ออมเอเอกี้อมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีสวัสดีค่ะอสสวัสดีค่ะโอ้ยอันไม่ยากไม่ยากพี่สาวค่ะคนคนไอ่กลอนี่คัดถั่วดินโลละหนึ่งหมื่นอันนี้แพงมากเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้นี่ปลูกผักลําบากค่ะปีนี้นะคะปีนี้น,อ,นอะเลยเนาะเออปีนี้พักตายหลายมีแต่ของแพงๆค่ะปีนี้เพราะว่าอากาศที่เกาหลี<อ>ไม่ดีนะคะมันเปลี่ยนฝนมันเยอะค่ะแล้วผักก็ตายเยอะเสียหายเยอะราคาของแพงมากอันนี้เสร็จค่ะนี่ก็คือเสร็จอันนี้เสร็จแล้วก็ไป

ดียนะอ,อันวอ๋ออสคัวันนี้นะคะเราก็จะขึไปเก็บต้นหัวชัยเท้านะคะที่สวน,นะคะ่ะข้างบนนี้ค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บหดน,นะคะต้นหัวชใยเท้ากินได้เอาไปทำกิมจินะคะอร่อยมากๆเลยคะ่ะ ตาพดตั้นนะโอ้ไก่คันาะป้าข้าเจ้าถอนจนบางมันดีเขาถอดอะมถุงบกจ้าคะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะนู่นค่ะนะคะเพื่อนๆคนไทยนะคะกำลังถอนหัวเชยเท้าอยู่ค่ะถอนถอนต้นอ่อนหัวเชยเท้านะคะทุกคนบางส่วนนะคะขยันหน่อยเขาก็จะถอนออกแล้วก็ เอาต้นหวยใส่เท้าต้นอ่อนนะคะเอาไปขายค่ะบางสวนพี้เกียจตินะคะก็คือเนาะขีขนนันมีวอลฟ์คนผีขันขายนะเนาะแบบพี้เกียจติก็คือถอนถอนทิ้งๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยน,นะคะมันเหมือนคล้ายๆต้นผักกาดค่ะคล้ายๆต้นผักกาดบ้านเราพี่ถอนทิ้งแบบนี้เลยเห็นไหมนี่แหละค่ะคนเกาหลีเขาก็จะไม่ทิ้งนะคะเก็บเอาไปทํากิมจิค่ะตัดรากตัดอะไรเอาไปทากิมจิเอ้ยถามเนี่ยเป็นอย่างเพื่อนคือพวกปลูกต้นเดียวเป็นอย่างเพื่อนเพื่อนตต่ เพื่อมันบกเกิดเพื่อแมงเพื่ออย่างเจาะคือไหนเขาเรียกไหลายเม็ดไสลายเม็ดแล้แบบนี้ก็มาถอดออกให้เหลือต้นเดียวแม่นบมอถ้าถอนนี่กับใบใหญ่แตเวลามมนเกิดมาอ่านี่นะคะถอนแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ซอก็จะมาเก็บเอาต้นแบบนี้นะคะเอาไปให้แม่ทํากิมจิค่ะไปซื้อที่หมาดเอื้อย่หมาดเขาจ้าขายบักเพ้งเนี่ยย่หมาดขายค่ะขายเป็นถุงค่ะใช่ค่ะใ่่ะ อู้เจ้าบุ้ฮู้สมบ่อ,อเออขายได้นี่น่ะก็คือเนี่ยทุกคนขายที่หมาดถุงนึงก็ลายตังนะคะส่วนใหญ่ก็คนเขาจะไปมาซื้อแล้วก็ไปทํากิมจิกันค่ะ ะคเห็นไหมทิ <sm all Yap ua> right so <laughs> ้งๆแบบเนี้ยเก็บเอาไว้เลยเนี่ยที่สวนพี่เนี่ยหมดเลยถ้าเก็บหมดนี่นะคะก็ได้หลายถุงค่ะถุงใส่บูนะจ้าวันนี้วันนี้มาเก็บอันนี้เลนะโพสชักไทยเอฟซีและบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะถุงนะโพสเอามาให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเริ่มเก็บค่ะเก็บไม่ยากนะคะเก็บไปคุยกันไปทํางานไปค่ะค่ะถุงเอามาใส่ผักนะคะ ต้นอ่อนหัวใจเท้าค่ะเอาไปให้แม่ยาทำกิมจินะคะที่ซปเปอร์เมเก็ตนะคะขายถุงนึงแบบนี้นะพันกุหมบาทเนาะก็หลายตังค์แต่ว่าพี่ซอนะคะบุกเยอะค่ะแล้วก็ถอนทิ้งเยอะมากก็เลยเสียดายนะคะเก็บไปให้แม่ทำกิมจิดีกว่าค่ะแม่ยาทำกิมจิไม่ขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ กันตัวไม่ออกกล่องของผมซึมขอตีนเับุญมาช่วยกันช่วยกันไม่มีเลยวันนี้วันไมเปิดร้านไม่ไหมอ๋อยังไม่อ๋อไม่ปิดครับไม่ปิดมันเป็นอไเป็นช่วย บางคนก็สงสัยนะคะมีคําถามว่าแล้วคนที่มาเก็บเก็บอยู่เขาไม่อยากกินหรอหรือเขาไม่เอาไปกินบ้างหรอคะพี่ซอกินไหมคนแถวนี้กินไหมนะคะกินค่ะทุกคนทุกคนที่มาเก็บอยู่นี่นะคะกินกันหมดแล้วนะคะเก็บไปขั้นสมพักแน่เอาไปกินกับลาเนี่ยคือกินกันจนเบื่อนะคะนะคะเพราะว่าที่นี่มันเป็นสวนนะคะทุกคนทําอยู่กับสวนทุกวันมีผักให้กินเยอะแยะมากมายแต่ละบ้านก็จะกินกันสองสาโลก็เบื่อแล้วค่ะทุกคนน่านลยล้วน้แต่ว่าที่นี่ที่ซอเก็บไปนี่นะคะคือใช้ปริมาณเยอะๆนี่เพราะว่าเอาไปทํา ให้ลูกค้ากินในร้านค่ะขายดีมากไมไม่ยานะคะทําอร่อยมากค่ะมีเท่าไหร่ก็หมดนะคะทุกคนดูนี่ต้นผักกาดค่ะเอ้ยไม่ใช่ต้นผักกาดต้นอะไรนะ <c oughs> ต้นหัวใชเท้าทุกคนคะเก็บได้เยอะมากเลยค่ะมีอีกสองถุงใหญ่ๆอยู่ข้างบนตรงมอเตอร์ไซค์อีกนะคะแล้วเดี๋ยวเหลือตรงนี้อีกค่ะเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็สวยมากเลยนะคะนี่คือต้นอ่อนของหัวใชเท้านะคะ เอาไปทํากิมจิอร่อยมากค่ะเอาไปทําส้มผักอร่อยอร่อยค่ะทุกคนจริงๆนะคะมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นค่ะมันเหมือนต้นผักกาดะคะ่ะไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติอะไรเลยค่ะมีความชุน,ชน,ชนๆคล้ายๆวาซาบินะคะออกมานิดเดียวค่ะแบบเบาๆพอได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยสุดยอดเลยค่ะทุกคนสวยมาก น่ากินมากๆเลยค่ะเดี๋ยวซอนะคะจะไปเก็บอีกค่ะนี่เก็บแค่ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะไห้มาให้คะ่ะไอซ์ครีมไอซ์ครีมเอาลงไปแจกวะไปไหมเบลงไปข้างล่างเหมือนกันวะจะมี้นเจ๋บเอาอันนี้แซบวะอันนี้รถยังนะโพซอกผัไปไปทอนใกล้ชิดแล้วแหละเห็นไหม<ๆ>ครึ่งหนึ่งซอนเสร็จหมดแล้วนะอ้ยสวยนี่ทอนกองไว้เดี๋ยวซอจะตามเก็บค่ะทุกคน พี่เขาจะจัดกองๆไว้ให้นะคะเราเข้ามาตามเก็บค่ะแต่ซอจะไปถอนตรงนงน้นเียก่อนค่ะชอนช่วยพี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะถอนไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะงานเหมานะคะไอส้อสักทีของซอรถนี้ค่ะจะเลือกแล้วอ,ลอ,อ,อุ้ยถุงเหี่ยถุงเหี้ย 1> <1> ทุกคนถุงเหี่ย คนบอกได้หลายภาษาเนาะผสมกันเราจะมีพักนะคะพักเบรกช่วงบ่ายสามโมงค่ะพักจักประมาณสิบนาทีสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะพักกินไอศครีมกินน้ำนะคะสอ็ไดไอศครีมมาแท่งหนึ่งอุ้ยยุงกัดทุกคนดูยุงกัดซออุ้ยมันไม่ตายค่ะ ไปเก็บต่อค่ะเหลือตรงนี้แล้วก็เหลือตรงนี้แล้วก็หมดแล้วค่ะนี่นะคะคือเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาตรงนี้เสร็จนะคะแล้วก็ลงไปอีกรอบนึงก็คือเสร็จค่ะแล้วก็จะกลับบ้านนะคะถึงไม่ใส่ก่อนนะคะ เก็บเสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกันค่ะแม่ย่ากับพี่ชินมารับมีกล้วยกินนะแม่ย่าเอากล้วยกับแอปเปิลมาหายกินของว้เจ้าอุ้ยนกทุกคนเห็นนกไหมเป็เรียบร้อยเป็นตอน5โมงเย็นนะคะพอ่าพี่ชินกับแม่ย่ามารับค่ะได้เยอะมากๆเลยทุกคนดูสิคะเราไปทํากิมจิค่ะนี่ค่ะทุกคนเอามา ช่ยอยอคุ้คุค่ะอากาศเย็นสบายไม่มีแดดนะคะ <c oughs> เก็บสนุกมากๆเลยคะ่ะกับเพื่อนๆนะคะ <c oughs> แม่ย่าไม่นึกว่าซอจะเก็บมาเยอะขนาดนี้คะ่ะแม่ก็เลยบอกว่าเอาไปแจกเพื่อนด้วยนะคะเอาไปแจกเพื่อนที่ร้านอาหารค่ะเมื่อกี้นี้เพื่อนเปิดร้านอาหารนะคะวางไว้ไหน้าบ้าน,นะคะะแล้วก็กลับแล้วก็ไปแจกอีกสองลังนะคะคุณป้าคุณตาคุณยายดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าอยากกินนะคะแต่ว่าจะให้ไปเก็บเหมือนซอก็ไปไม่ได้นะปวดหลังนะคะทุกคนบ้านเขาไม่มีลูกหลานแบบแบบซอนะคะนั่นแหละเออซอก็เป็นไวรุ่นอยู่ซอก็เลยไปเก็บมาเยอะเลยนะคะก็แบ่งกันไปค่ะทุกคน

ทั้งวัวทั้งหมูนะคะช่วงหน้าร้อนนะคะาจะมีเปิดพัดลมให้วัวให้หมูด้วยนะคะแล้วก็ที่จะโชคดีที่สุดน่าจะเป็นหมูค่ะหมูนี่เขาจะเลี้ยงปิดนะทุกคนปิดเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนเป็นห้องเช่าค่ะเลี้ยงเป็นห้องห้องแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็ปิดตายนะคะมีแค่หน้าต่างอย่างเดียวค่ะระบายอากาศนะคะแล้วช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีเปิดความอุ่นนะคะเปิดพื้นอุ่นอะไรอย่างเงี้ยให้หมูด้วยนะคะหมูแบบสบายมากเลยค่ะปีนี้นะคะแม่ย่าก็เครียดมากนะคะทุกคนสงสารแม่มากเลยคืออย่างนี้นะคะ หอมยักษ์ที่แม่ปลูกไว้นะคะแถวใหญ่ๆทุกปีเราจะมีการปลูกหอมยักษ์กันแล้วพอช่วงหน้าหนาวเราจะมีการเก็บเข้าไป<ช>ไหม<ช>ะคะ<ช>แต่ว่าปีนี้ไม่มีให้เก็บแล้วนะทุกคนมันตายหมดเลยค่ะแล้วซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหารแทบจะทุกเมนูเลยนะคะถ้าซื้อมาปลุ๋ยก,ก็ตายค่ะเพราะว่าเป็นทั้งเกาหลีนะคะใครที่ปลูกหอมข้างนอกนะคะก็จะเจอ,เอฝนนะคะคือปีนี้ฝนหนักมากตรงหนักตรงหนักทุกอาทิตย์นะคะพอมันหนักเสร็จปุ๊บอากาศร้อนมาทันทีทําให้ความอบอ้าวมันเกิดขึ้นทําให้ต้นหอม เปื่อยตายกันทั้งหมดเลยค่ะจะปลูกใหม่ก็ไม่ทันแล้วพอไปซื้อมาปลูกใหม่ก็เปื่อยอีกนะคะมันเป็นที่อากาศคะ่ะอากาศแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคนอากาศแบบนี้ปลูกอันนี้แล้วสวยอากาศแบบนี้คือหอมผักบางอย่างก็จะไม่ชอบอะไรอย่างงี้ค่ะมันมีผลแบบนี้นะพอเพื่อนเอาต้นหอมให้นะคะดีใจมากเลยค่ะ ก็นะคะทุกคน,นะคะเดี๋ยวซอก็จะมาขอตัวลาไว้ก่อนนะคะวันนี้ไปเก็บต้นอ่อนหัวใจเท้าสนุกมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามทุก EP เลยไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ